ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับลิสกันอีกแล้วนะคะ ในช่องของลิสกันนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นคลิปนะคะที่ไม่ได้ทำนานมากนั่นก็คือเห่อของนั่นเองนะคะ เอ๊ะ channel เรามีเห่อของด้วยเหรอ โอเค anyway สำหรับใครเนี่ยที่เพิ่งกดเข้ามาดู channel นี้เป็นครั้งแรกนะคะลิสก็ขอรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับลิสด้วยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนลิสเนี่ยก็ได้เสียทรัพย์นะคะไปกับการช้อปปิ้งออนไลน์ครั้งยิ่งใหญ่ของลิสนะคะ ด้วยงบด้วยกันถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวค่ะ
ลิสก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะนี่ฉันเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากโรบิน
เอ่อ เอ่อลิสจะบอกว่าลิสอะนานๆทีลิสจะซื้อของออนไลน์นะคะลิสพยายามแบบว่าเตือนสติตัวเองว่าเออหนึ่งเดือนเนี่ยก็คือซื้อของได้หนึ่งครั้งนะคะแล้วแต่ละครั้งเนี่ยแอบเจ็บปวดหัวใจนิดนึงนะคะ ก็สำหรับแบรนด์นะคะที่วันนี้ลิสได้สอยมานะคะ หนึ่งหมื่น เนี่ยลิสใช้ไปกับแค่แบรนด์แบรนด์เดียวนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Clé de peau Beauté นั่นเองค่ะจะบอกเลยว่าแบรนด์นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆติดตามลิสมาตั้งแต่แบบปีที่แล้วนะคะ ทุกคนจะรู้เลยว่าลิสอะเป็นแฟนตัวยงนะคะของคอนซีลเลอร์ของเขานะคะ จะเป็นตัวนี้ก็เนื่องจากตัวนี้หมดนะคะลิสก็เลยได้ไปท่องเว็บไซต์ของเขาแล้วลิสก็เห็นว่า เอ๊ะเซ็นทรัลเขามีโปรโมชั่นหรืออะไรอย่างเงี้ย บอกไว้ก่อนเลยนะว่าคลิปนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะคะลิสซื้อมาเพราะว่า ที่ลิสทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็จะมาเห่อของไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะคะลิสชอบคอนซีลเลอร์ของเขามากนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขา แล้วสรุปก็คือไม่ได้จบลงที่คอนซีลเลอร์ <sighs> โอเค ก็นะคะ วันนี้ลิสก็จะมารีวิวให้ดูนะคะว่าในงบ หนึ่งหมื่น ของลิสเนี่ย ลิสซื้ออะไรมาบ้างแล้วได้ของแถมเป็นอะไรกันบ้าง มาติดตามรับชมกันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
Liz.
ความจริงอะลิสก็แกะอันนี้ไปแล้วอันนึงนะคะ Product แรกเลยเนี่ยก็คือคอนซีลเลอร์ที่ลิสได้กล่าวไปนะคะ คือเนื่องจากมันหมดนะคะ แล้วก็ลิสเนี่ยได้ซื้อใช้มาเป็นแบบระยะเวลา สาม ปีติดต่อกันแล้ว แล้วก็แบบว่าใช้ได้นานแล้วมันก็ดีมากๆ ตัวนี้นะคะเป็นคอนซีลเลอร์ที่ลิสชอบมากๆ เนื่องจากสีเนี่ยมันค่อนข้างจะเข้ากับเฉดของลิสนะคะ เรามารู้สึกว่าเฮ้ยมัน blend ได้แบบสวยมัน seamless มากๆเลยตัวนี้นะคะลิสจะใช้นะคะแต้มที่ใต้ตากับรอยสิวนะคะ
เมื่อ สาม ปีที่ผ่านมาตอนที่ลิสไปอยู่เยอรมันนะคะ คือสิวมันก็ขึ้นมาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าลิสก็จะมีแบบรอยสิวรอยแดงรอยดำนะคะ แบบผลัดกันขึ้นผลัดกันขึ้นตลอดเวลานะคะ แล้วทีเนี้ยแบบแต่คือช่วงนั้นนะไม่มีใครทราบเลยว่าลิสเป็นสิวเพราะว่าลิสใช้คอนซีลเลอร์ของ Clé de peau Beauté นะคะ
ตัวนี้ลิสจะใช้เป็นการกลบใต้ตานะคะ แล้วก็กลบรอยสิวนะคะ ลิสชอบมากๆ มันกลบแบบมิดจริงๆ แล้วก็สวยเป็นธรรมชาตินะคะ แต่สำหรับใครเนี่ยที่เป็นคนที่ผิวแห้งมากๆ อาจจะต้องหลีกเลี่ยงการใช้เจ้าตัว Clé de peau Beauté Stick ตัวนี้ เนื่องจากว่ามันจะทำให้เกิดอาการแบบ crack นะคะ หรือว่าบริเวณที่แบบตรงไหนที่เราทายาแต้มสิวอะค่ะ มันจะลอกออกมาแบบเป็นขุยๆเลย เพราะฉะนั้นก็ถ้าเราจะใช้จริงๆนะก็แนะนำให้สำหรับคนที่ผิว ผสมถึงผิวมันน่ะ น่าจะชอบตัวนี้กันนะคะ โอเค ก็จะบอกว่า packaging ที่ได้มานะคะ คือมันใหญ่มาก อารมณ์แบบใส่ตัวคอนซีลเลอร์ได้สองแท่งนะคะ แล้วก็จะมีคู่มือนะคะ ที่เราไม่เคยได้อ่านกันสักทีนึงไปนะคะ
ต่อ
อันนี้จะมาแกะพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะคะ อันนี้คือแบบนี่คือสาเหตุที่ทำให้ทุกคนนี่คือสาเหตุที่ทำให้ ยอดสั่งซื้อในคราวนี้ของลิสนะคะ ถึง หนึ่งหมื่น บาท
ถึงหนึ่งหมื่นบาท
เพราะตัวนี้นะคะก็คือตัว Clé de peau Beauté นะคะ ตัว The Serum นั่นเอง เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นเซรั่มที่ ทุกๆคนบอกว่าถ้าจะก้าวเข้าสู่วงการของ Clé de peau Beauté ในแง่ของสกินแคร์จะต้องเริ่มจากเจ้าตัว The Serum ตัวนี้เป็นตัวแรก ลิสขออนุญาตแกะไปพร้อมๆกับทุกคนเลยนะคะ เพื่อนๆลิสจะบอกว่ากล่องเขาเนี่ยคือแบบหรูหราหมาเห่ามากๆ ควรค่าแก่ราคา เก้าพัน บาทนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ อ่า เราสไลด์ออก ชึบ เรามาอ่านข้างๆกันก่อนนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้ก็คือ Clé de peau Beauté The Serum ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้านะคะ ในคำแนะ
ในคำแนะ
ในคำแนะ ในคำแนะนำของเขาเนี่ย เขาบอกว่าให้เราใช้นะคะ ทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนหลังทำความสะอาดหน้านะคะ แล้วก็ใช้ด้วยกันครั้งละสามปั๊มนะคะ เช้าเย็น แล้วเขาก็บอกอีกว่าตัวเนี้ยที่ลิสไปอ่านมาแล้วก็หาข้อมูลมานะคะ เขาบอกว่าตัวเนี้ยถ้าอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร อ่ะ มันจะใช้งานได้อยู่ประมาณ ห้าสิบ วันนะคะ แต่ลิสคิดว่าวันหนึ่งลิสจะใช้ครั้งละแบบสามปั๊มไหม ไม่หรอกค่ะทุกคน <laughs> โอ้ยแบบอาจจะใช้แค่แบบปั๊มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันเปลืองนะ
นี่นะคะกล่องเขาก็จะเป็นแบบ
กล่องที่แบบค่อนข้างจะออกแบบ เฮ้ยแบบดูวิงวับวิงวาวมากๆนะคะ พอๆกับเหม่งลิสเลยนะคะ คือสะท้อนแสงแบบปิ๊งปิ๊งปิ๊ง <laughs> โอเค ขออนุญาตแกะนะคะ Oh my gosh Oh my goodness แกเอาจริงๆนะ คือ <laughs> เรียกว่าแกเลยเนาะ คือแบบ Clé de peau Beauté เป็นแบรนด์ที่ลิสรู้สึกว่า แพคเกจจิ้งคือหรูหราไฮโซแบบคุณหนูมากๆเลยนะ มันจะเป็นแบบความมุกๆแบบเนี้ย เฮ้ยสวยมากอะเหมือนแบบ potion เวทมนต์แบบเหมือนจะแปลงร่างได้อะไรอย่างเงี้ย สวยมากๆเขาบอกว่าแบบไอ้ packaging ของตัว Clé de peau Beauté ทุกชิ้นนะคะ เขาจะแบบว่ามีช่างฝีมือของชาวญี่ปุ่นเนี่ยมาช่วยดีไซน์ออกแบบให้ คือแบบ มันเหมือนเป็นเครื่องประดับชิ้นหนึ่งเลยบนโต๊ะเครื่องแป้งนะ สวยมากคือ ดูดิ ไม่ไหวอะสวยจนใจเจ็บอะอุ๊ย ตอนนี้เขาก็จะแบบมาเป็น เขาจะมาแบบเป็นหัวปั๊มแบบนี้นะคะ ขออนุญาตยังไม่เปิดนะคะสำหรับเลอเซรั่ม เนื่องจากราคามันค่อนข้างจะแบบช็อกมากๆเลยนะ เดี๋ยวลิสจะทำรีวิวตัวนี้แยกอีกต่างหากนะคะ ว่าเฮ้ยลิสใช้แล้วเนี่ยได้ผลเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเรามาพูดถึงสรรพคุณกันก่อนนะคะเลอเซรั่มหลายๆคนคิดว่าอาจจะลงหลังน้ำตบหรือ Essence ถูกต้องไหมคะ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยให้ใช้นะคะ หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จสำหรับลิสแล้วเนี่ยลิสใช้ตัวโทนเนอร์นะคะของตัว เอส เค ทู อยู่นะคะ ตอนนี้จะบอกเลยว่าเจ้าโทนเนอร์ตัวนี้เนี่ยก็คือเด็ดมากๆ เดี๋ยวลิสจะเอามารีวิวแยกนะคะ ก็หลังจากที่ลิสเช็ดโทนเนอร์แล้วเนี่ยลิสก็จะตามด้วยตัว อันนี้มันจะเหมือนกับ first first care activating serum ของ Sulwhasoo นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย target ของเขานะคะ อาจจะแตกต่างกับ Sulwhasoo นะคะ ตรงที่ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันจะช่วยในการแบบว่าฟื้นฟู texture ผิวนะคะ แล้วก็ทำให้เนื้อ skin care layer ถัดๆไปเนี่ยสามารถซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ไวขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้แบบผิวมีความอิ่มฟูนะคะ พวกแบบ fine line เล็กๆตื้นขึ้นนะคะ และเขาบอกว่าตัวเซรั่มตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมที่จะทำให้แบบว่ากระตุ้นนะคะ การสร้างเซลล์ผิวนะคะ ในชั้นผิวด้วย ตัวนี้บอกเลยว่าหลายๆคนอ่ะเอิมแบบป้ายยาลิสมาหนักมากๆ
เลยเขาบอกว่าเออถ้าจะเข้าสู่วงการ Clé de peau Beauté แนะนำจากตัว The Serum ก่อนเจ้าตัว The Serum เนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกัน สองขนาดก็คือตัว สามสิบมิลลิลิตร กับ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ตัว สามสิบมิลลิลิตร ลิสไม่ชัวร์ว่าราคาประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวลิสจะแปะราคาไว้แถวนี้นะคะ
ยังไม่เคยลองเนื้อนะคะ เดี๋ยวลิสจะทำรีวิวตัวนี้แยกอีกทีหนึ่งวันนี้ขอมา unbox กันเฉยๆนะคะ อ่าทุกคนเรามาถึงไฮไลท์นะคะ ของการสั่งของออนไลน์ครั้งนี้นะคะ นั่นก็คือของแถมนั่นเองค่ะ จะบอกว่าของแถมในการสั่งออนไลน์ครั้งนี้ทำให้อีฉันนั้นใจเต้นไม่เป็นจังหวะเลยทีเดียว ของแถมคือเอ้าผิดด้าน ของแถมคือเยอะมาก แบบเยอะมาก เขาบอกว่าของแถมอะมันจะประมาณมูลค่าแบบ สองพัน อัพเลยนะ แล้วคือรู้สึกว่าแบบมันคุ้มมาก นอกจากจะได้ตัว tester มาแล้ว ก็ยังได้ตัวกระเป๋าด้วย เอาจริงตอนแรกที่เขาแบบส่งรูปมาให้ดูในแบบในในเซนในไลน์ของเซ็นทรัลอะลิสแบบมองข้ามกระเป๋าไปเลยนะ ไม่รู้ว่าเฮ้ยเขาแถมกระเป๋ามาด้วยอะ คือแบบดูดีแบบตกใจแค่ไหน เรามาดูกระเป๋า โอ้ เรามาดูกระเป๋ากันอันดับแรกเลยนะคะ กระเป๋าที่ Clé de peau Beauté แถมให้นะคะ จะมีลักษณะเป็นแบบกระเป๋าผ้าแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นทรงแบบทรงเม็ดถั่วนะคะ อึ๊บ ซิปเป็นแบบนี้ แล้วก็ข้างในไม่ได้มีช่องใส่อะไรนะคะ แต่ลิสบอกเลยว่ากระเป๋าแบบเนี้ยทรงอย่างเงี้ยกำลังแบบเหมาะเหม็งกับการใส่ไปแบบไปเดินทางนะคะ หรือว่าพกไปแบบพกไปบนรถนะคะ ดูคือแบบกระเป๋าน่ารักมากๆเลยนะคะ ข้อเสียคือซิปแอบรูดยากไปนิดนึงนะคะ หรือว่าลิสไม่มีแรงก็ไม่รู้ น่ารักมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เราสามารถใส่อ่ะใส่คอนซีลเลอร์ได้พอดีนะคะ ใส่เลอเซรั่มได้ไหม อย่าใส่เลยเนาะ แต่มันใส่ได้นะทุกคนอ่ะใส่ได้สิ ใส่ได้แบบงงๆนะคะ มาเรามาดูของแถมกันลิสจะแกะของแถมไปพร้อมๆกับทุกๆคนเลยนะคะ ของแถมชิ้นแรกนะคะจะเป็น softening foam นะคะ จะเป็นโฟมล้างหน้าของ Clé de peau Beauté นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ขนาด ยี่สิบมิลลิลิตร คือเยอะมาก คือแบบมาแบบไซส์ใหญ่มากๆเลยนะ ขออนุญาตแกะดู ก่อนหน้าเนี้ยลิสเคยใช้ตัว Makeup Base ของตัว Clé de peau Beauté นะคะ ที่มันจะเป็นตัว Primer Liquid Primer กลิ่นเดียวกันเลยจะเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นผู้ดีอะลิสมัน delicate มันแบบกลิ่นคุณหนูมากๆอะลิสแนะนำนะ ถ้าสมมติใครแบบเพิ่งก้าวเข้าสู่วงการ Clé de peau Beauté ลองไปดมกลิ่นของเขาดูจะบอกเลยว่ากลิ่นนี่คือแบบละมุนคุณหนูแบบหอมแบบแพงอะรู้เลยว่า อืม ครีมแบรนด์นี้แพงจริงๆนะคะ โอเค ต่อไปนะคะที่ได้แถมมาจะเป็นอ่าจะได้ตัว The Serum ตัวเล็กมาด้วยนะคะ วันนี้ลิสอาจจะลองตัวเล็กก่อนนะคะโอ้แถมมาให้ด้วยกันทั้งหมด สามมิลลิลิตร เอาจริงของแถมคุ้มมากเลยนะ อันนี้เป็น Le Serum นะคะ Le Serum หรือว่าจะอ่านว่า The Serum ก็ได้นะคะ ตัวนี้ ขออนุญาตลองดมกลิ่นเนื้อเซรั่มดูนะคะ ตัวนี้เนี่ยข้อเสียของเอ่อ text ข้อเสียของ tester ของตัว Clé de peau Beauté เนี่ยก็คือหัวมันแบบกว้างมาก ฮัลโหล กลิ่นเหมือนแบบ กลิ่นเหมือนพวกแบบว่าแชมพูเด็กหรือว่าครีมอาบน้ำเด็กเลยอะ กลิ่นมันเบามากนะคะ อืม กลิ่นก็ดู delicate เหมือนเดิมเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว Hydro Softening Lotion นะคะ บอกเลยว่าของแถมรอบนี้มาจุกจริงๆ ลิสก็แอบเล็งตัวนี้ไว้อยู่แต่ขอรอตัวครีมหมดก่อนนะคะ โอ้ให้มาแบบอย่างนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยลิสไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลำดับขั้นตอนการใช้ของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวลิสจะ เออ ถ้ายังไงเดี๋ยวลิสจะลองเอามารีวิวให้ดูว่า first impression หลังใช้เป็นยังไงนะคะอ่ะ เรามาดูต่อไปกันนะคะ ต่อไปนะคะ ของแถมชิ้นต่อไปเนี่ยมาด้วยกัน สอง อันด้วยกันนะคะ ก็คือเขาบอกว่ามันเป็นตัว อืม Clé de peau Beauté Intensive Fortifying Cream N นะคะ ตัวนี้ก็มาด้วยกันขนาด ห้า กรัม แต่ว่าแถมมา สอง กระปุกก็จะเป็น สิบ กรัมนะคะ
โอ้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย เขาบอกว่าให้เราเนี่ยลงหลัง Hydro Softening Serum นะคะ หรือว่า Hydro Clarifying Lotion นะ เคยคุ้มนะเอาจริง
อ่า ตัวนี้ แพคเกจจิ้งคือแบบน่ารักมากนะคะ พกไปต่างจังหวัดได้คือแบบดีงามมาก ขออนุญาตดม กลิ่นก็เป็นกลิ่นแบบเบามากนะคะ แทบแบบไม่ได้กลิ่นเลยนะคะ โอ้ เฮ้ยคุ้มคุ้ม อันนี้จะเป็น อ่ะ ดิต่างว่าเป็น day cream ละกัน ถึงเขาจะแบบ เหมือนเขาไม่ได้ใส่ เอส พี เอฟ มาหรือเปล่า ทำไมลิสไม่เห็นล่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะที่ได้แถมมา แม่เจ้าคือฉันซื้อแค่สองตัวแต่แบบว่าได้แถมแบบแทบจะครบเลยตั้งแต่โฟมล้างหน้าตัว softening lotion ตัวครีมนะคะ ตัวเซรั่มด้วย แล้วก็ ตัวนี้เป็นครีมกันแดดของ Clé de peau Beauté ขออนุญาตปาดได้ไหมคะ <laughs> ลิสเป็นแบบ ลิสชอบกันแดดมาก อุ้ยความแบบความ tester ของกันแดดของเขานะคะ หลอดค่อนข้างจะใช้ง่ายนะคะ สีมันจะออกเป็นแบบว่าสีออกแนวแบบพีชพีชนะคะ ตัวนี้เนี่ยมาด้วยกัน เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกนะคะ กัน ยู วี เอ อืม มาด้วยกันทั้งหมด แปด มิลลิลิตร นะคะ แต่ว่าใดๆก็ตาม ยังไงปกติลิสใช้กันแดดลิสไม่ได้ใช้ปริมาณน้อยเท่านี้นะคะ แต่อันนี้คือตระหนี่แล้วก็อยากจะมาลองเนื้อกันเฉยๆนะคะ กลิ่นมันค่อนข้างแบบ ตอนแรกอะพอพอลองเกลี่ยดูอะลิสแอบได้กลิ่นแอลกอฮอล์นะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นคือแบบ evaporate ไปหมดเลย แล้วก็เนื้อค่อนข้างจะเบานะคะ แล้วก็ไม่ได้ทิ้งไว้ cast เอาไว้ที่หลังมือลิส แต่ว่าใดๆก็แล้วแต่เนี่ย สิบปากว่าไม่เท่าลองกับหน้านะคะ ลิสก็ต้องขอลองกับหน้าตัวเองดูว่าเฮ้ยแบบ formula เป็นยังไงมันกันแดดได้จริงไหมนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ก็วันนี้นะคะก็ <sighs> วันนี้ก็มา unbox นะคะ unbox ของที่ได้จาก Clé de peau Beauté นะคะ ก็คือ สอง ตัวนี้นะคะ มาในราคา หนึ่งหมื่น บาทจิตๆนะคะ แล้วก็ได้ของแถมมาอีกประมาณนี้เลย คือถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ ก็ยังไงเนี่ย ถ้าสมมติว่าลิสลองใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ลิสก็จะมาบอกค่ะเพื่อนๆนะคะว่าลิสชอบไหมตัวตัวเลเซรั่มหรือว่าจะเป็นตัวแบบสกินแคร์ sample อื่นๆที่ลิสได้มาจาก Clé de peau Beauté นะคะ ก็ส่วนราคาและโปรโมชั่นเนี่ยก็แนะนำให้ไปติดตามที่หน้าเว็บไซต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Central หรือว่าจะเป็นแบบเอ่อ Official Website ของ Clé de peau Beauté นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็เอาจริงที่มารีวิวอ่ะ เพราะว่าแบบอยากจะให้รู้สึกผิดน้อยลงว่าฉันเสียเงินไปขนาดนี้กับครีมเลยเหรอ อะไรอย่างงี้ก็ นั่นแหละค่ะทุกคน เป็นไงกันบ้างเพื่อนๆตื่นเต้นกันบ้างไหมแบบรู้สึกว่าลิสแบบกรีดกราร์ดอยู่คนเดียวนะคะ anyway ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยแบบเฮ้ยใช้ครีมยี่ห้อนี้อยู่หรือว่ามีตัวไหนที่แบบชอบมากๆ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปด้านล่างนี้ได้นะคะ วันนี้ลิสก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ